ค่ะแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินได้จัดงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลพรหมวิหารธรรมประจำปี 2566 ค่ะรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติคนไทยต้นแบบตัวอย่างดีเด่นณห้องประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพนะคะประธานโครงการโดยอาจารย์เมธาเทพิทักษ์ค่ะและภายในงานค่ะก็มีศิลปินนักธุรกิจอาจารย์โหราศาสตร์มากมายนะคะมาร่วมงานและก็ร้องเพลงอันไพเราะด้วยนะคะอาทิ คุณการ ทัศนะนะคะคาถาขุนแผนคุณเตวิทออฟฟิศเซลนะคะแล้วก็หม่อมราชวงศ์จิราพัฒน์ชุมพรนีนวัฒนานนท์นะคะโปรดให้เกียรติเป็นประธานมอบในครั้งนี้ด้วยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะคะ ที่ได้มายืนตรงนี้ก็ขอบคุณสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่น่ารักทุกๆท่าน และขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาสามารถมาติดต่อได้ที่ตำหนักอนุกมหาเฮง789 เพื่อจะได้ไขวิบากกรรมปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ สาริการิ้นทองวาจาเป็นทรัพย์กระดกริ้นแล้วได้เงินค่ะ และลูกจันทร์สวัสดิ์เน้นเรื่องมหาเสน่ห์เพื่อเน้นเกี่ยวกับเรื่องคนอุปถัมภ์และคนค้ำชูค่ะ ตัวคุณสามารถบูชาเพื่อเน้นเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์โดยตรงได้เลย
ก็ดีใจมากครับที่มาอยู่จุดนี้ได้ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากอาจารย์นุกด้วยครับคนคนนี้นะครับ แล้วก็ คนที่อยู่ข้างๆอาจจะเป็นทั้งพ่อแม่แล้วก็คนรักด้วยครับ ต้องขอขอบคุณ แล้วก็สื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากติดตามก็ติดตามได้ที่อนุกมหาเฮง789 ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0969459655 ค่ะ